มีคางคกอยู่ในบ้านนะฮะ แต่ว่า มันจะมีร่องรอย ของการ โดนงูกัดนะครับ แล้วก็ใช่นะฮะ เห็นแล้วครับตัวการ เห็นไหมครับ โน่นครับตัวการ คือ บ้านผมมัน มีคางคกเข้ามาอยู่หลายตัวนะครับ แล้วทีนี้ มันก็เลยมีงูสิงนะครับ จะเป็นงูสิงนะนี่ เข้ามากินนะครับแล้วคางคกตัวมันใหญ่นะครับ มันพองยิ่งพองตัวยิ่งใหญ่เลยกินยังไม่ได้นะฮะ ลงมาเห็นก่อนโอ้สิงตัวใหญ่ฮะ ใหญ่เลย จะเห็นไหม นะหัวมันฮะ ตาไหมครับหัวตอนนี้ผมเปิดไฟนะครับ ตาสะท้อนแสงอยู่นะ คู่ปรับไอ้สิงหรือเปล่า ตัวเดียวกันหรือเปล่า โอ้หางกุดนะต้องกุดไหม น่าจะต้องเอาออกไปฮะ เขามากินทำไม เข้ามากินทำไม อาหารตามธรรมชาติเยอะแยะนะหน้านี้นะ ข้างนอกก็เยอะแยะนะอาหารตามธรรมชาตินะ ดูว่า คางคกมันก็หลบเข้ามา คือ มันอาจจะอยู่นี่นานแล้วนะครับคางคกคือมันชอบมากินแมลงนะครับเพราะเราเปิดเวลาเราเปิดไฟ ต้องเอาออกแล้วครับ ก็แปลกนะ แต่ มันก็ คือบ้านผมก็เลี้ยงไก่เลยนะครับลูกไก่ลูกเจี๊ยบก็เยอะแยะนะครับ ไข่ไก่ก็มีครับมันไม่กินนะครับ แต่ชอบกินคางคกนะครับ เดี๋ยวหาอุปกรณ์นะครับต้องเอาเขาออกไปแล้วแหละ ใครสิงมาเจอนี่คงวุ่นวายครับตอนนี้ไม่ให้มันเจอนะครับ ในวิธีการจับของผมนะครับเดี๋ยวจะทำ นี่จะทำเป็นบ่วงแล้วกันนะครับทำเป็นห่วง เดี๋ยวคล้องคอนะครับ เดี๋ยวต้อง ขอเวลาสักครู่ในการทำบ่วงนะครับหาเชือกนะครับโดยผมจะใช้นี่นะครับ อันนี้เป็นท่อ PVC นะครับ เส้นนี้ยาวไม่มากนะครับ ยาวสัก เมตร10นะไม่ถึงเมตรยี่นะครับแต่เมตรกว่าอยู่นะครับ เดี๋ยวทำห่วงก่อนครับทำห่วงมาใส่กันนะฮะหาเชือกแป๊บนึงครับ ต้องคลิกเดี๋ยวถังนี่ยังไม่ขยับนะครับเดี๋ยวมันจะ เลื่อยหนีนะครับให้มันอยู่ตรงนั้นนะครับก่อน ตอนนี้มันรู้สึกปลอดภัยอยู่ตรงนั้นมันรู้สึกปลอดภัยอยู่มันจะไม่ขยับนะครับ หาเชือกสักครู่ครับ ตอนนี้ผมได้เชือกมาแล้วนะครับผมได้เชือกมาแล้ว ร้อยผ่านท่อมาแล้วนะครับ นี่จะทำเป็นห่วงนะครับ ทำง่ายๆเลยนะครับ ขมวดปมไปเลย แล้วก็ เป็นห่วง แล้วก็ดันเข้ามาฮะ นี่ครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ จัดทรงให้ดีนะครับ มันจะได้ ห่วงไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ให้แค่พอดี สวมเข้าหัวมันได้นะครับ แล้วปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้เอาไว้ดึงนะครับ ดึงให้ห่วงมันรูดนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ อุปกรณ์เดี๋ยวเราไปจับกันนะครับ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องกว้างๆนะครับ จะได้เห็น งู จับงู
ยังจับงู
งูเข้าบ้าน
งูยังอยู่เนี่ย
งูสิงวะ
ฮะ
งูสิง
โอ้ โหวะ
เขามากินที่ข้างๆแล้วจะจับ
ได้หรอวะ
ตัวใหญ่เลย
ว้าย
เด้อเด้อ ขอหัวมันก่อน เขาละเอ้ยมันขยับขยับ เย่ลูก
เ
จับถุงปุ๋ยไปใส่เดี๋ยวนี้ มาแล้วจับถุงปุ๋ย
เออ บอดอก
เร็ว
ยากเลยว้าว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 
โอ้ยมันอยู่แล้วนี่ มันอยู่เรียบร้อยแล้ว
เออ อืม
ใหญ่เลย
เออ
โอ้โอ้โอ้ดินคักแท้ใจเย็นลูกเดี๋ยวสิเจ็บ
จะยานมันเจ้าก็ได้เวียดี เออ กูสิเออ เดี๋ยวยังงูจะมาไกลไปเด้อ
เดี๋ยว กระตุก ตอนนี้ได้แล้วครับ โอ้ยไปจับถุงปุ๋ยแม่ เดี๋ยวผมจะจับเขาก่อนนะครับ เอ๊ะ
ไปยานมันอยู่หาหัว
อย่ามันจับเลย ดิ้นดิ้น
เออมันเกี่ยวมือข่อยกันไฟแห้งกันดิ ขยักขยงดีงูเลยไปว่าเป็นเลยเด้อ
กัดมันแห้งเจ็บ
เอาออกจากกันกันว่า
เป็นถุงปุ๋ยอ่ะ
จะได้เจ้าม่วนกันที่ โอ้ถุงก็จะเป็นถุงหน่อยเนาะ
ตัวใหญ่นะครับนี่ดูจะเท่าแขนนะครับ
นี่เลยเพิ่นขนาดนี้
เอา
โอ้ยเจ้าจะไปเลย เอาลงให้สุดเด้อ
บวกปั๊บ
มือออก อุ้ย
จับมือไฟไว้แล้ว
จันมันคือหมองหัวมัน
เฮ้ย
ปล่อยเด้อ
ไปเลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาไปปล่อยนะฮะ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ งูชนิดนี้ ถ้าใครฆ่านะครับ เหมือนจะผิดกฎหมายนะครับเห็นหลายๆคลิปที่เขา ลงกันก็เป็นคดีความกันไปนะฮะ นี่ ตัวนี้เสร็จหมดแล้วครับ อยู่ในถุงเรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะชั่งดูนะครับน้ำหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวมัดปากก่อนครับ ถ้าเอาไว้นานเขาสามารถดันถุงปุ๋ยออกได้นะครับถุงปุ๋ยขนาดนี้ อันนี้ set zero แล้วนะครับหักน้ำหนักขาดไปแล้วนะครับ0 0อยู่นะครับชั่งดูนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ โล7ขีดนะครับ โล7ขีดกว่าๆนะครับ ตัวนี้ครับถือว่าตัวใหญ่นะครับสำหรับงูสิงนะครับ งูสิงตัวนี้ใหญ่เลยนะครับเกือบ2 โลนะครับ แรงดีมากครับเมื่อกี้นี่สะบัดสู้นะครับดีที่ว่ามันไม่มีที่ตัวมันเกี่ยวนะครับถ้ามีตัวมันเกี่ยวมันจะดึงถอยได้นะครับอันนี้เมื่อกี้เป็นพื้นที่โล่งนะครับ มันก็เลยไม่มี จุดที่มันจะเกี่ยวรั้งได้นะฮะก็เลยจับง่ายหน่อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการ มานำเสนอแล้วกันนะครับว่า ถ้าใครเจอนะครับงูเข้าบ้านก็อย่าตกใจนะครับค่อยๆนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับ ถ้า ไล่ไปได้ก็ไล่นะครับถ้าไล่ไม่ได้ก็จับนะครับ วิธีจับก็อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับหาอุปกรณ์ที่ใกล้มือนะครับ นี่เชือกที่ผมใช้เมื่อกี้ก็เป็นนี่นะครับ ก็เป็นไนล่อนนะครับ ผมก็ไม่มีเชือกนะครับ พอดีมีไนล่อนวิ่งว่าวอยู่นะครับ ก็เลยตัดมา ส่วนหนึ่งนะครับให้พอดีกับ ท่อ PVC นะครับ มีท่อ PVC อยู่ ขนาดเท่าไหร่นี่ขนาดเล็กนะครับเป็นท่อ เดินสายไฟนะครับสีขาวนะครับยาวประมาณ สัก เมตรนิดๆนะครับเมตรกว่าๆนะครับ ก็ทำเป็นห่วงแล้วค่อยๆนะครับค่อยๆ สอดเข้าไปที่คอเขาที่หัวเขานะครับ แล้วก็ดึงรูดรัดนะครับรัดแล้วลากออกมานะครับพยายาม จังหวะที่รูดเสร็จแล้วนะครับพยายามลากออกมาให้เร็วนะครับ ถ้า ตรงนั้นมันมี ส่วนที่เขาเกี่ยวเขารั้งไว้ได้นะครับมันจะสู้ อาจจะสู้แรงเขาไม่ได้นะครับ ด้วยน้ำหนักตัวด้วยขนาดตัวที่เขาใหญ่ขนาดนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ถ้าเขาเกี่ยว ขาโต๊ะขาตู้ตรงนี้ขาโต๊ะตรงนี้ได้นะครับก็จะโลำบากนะครับแต่ดีที่ เขาเกี่ยวยังไม่ทันแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกับพื้นปูนซีเมนต์นะครับ มันทำให้มันลื่นนะครับเขาก็เลื้อยไปไม่ได้ โอเคครับ ตัวส่วนที่ปล่อยนะคงไม่ได้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปปล่อยลำห้วยนะครับ ไว้นะลำห้วยทางที่ ตามทุ่งนานะครับ ที่ผมไปใส่เบ็ดมาวันก่อนนี้แหละครับ เดี๋ยวไปปล่อยทางนู้นแล้วครับคงไม่ได้ถ่ายให้ชมกันนะครับ ก็ถ่ายให้ชมตอนจับนี่แหละครับว่าจับได้แล้วนะครับวิธีการจับเนาะฝากไว้ด้วยครับ คู่ปรับเก่าเขาอะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะฮะ ที่ไอ้สิงห์เคยไปไล่ครับก่อนนะครับ วันนี้ไม่รู้เรื่องครับวันนี้อยู่นอกบ้าน ก็เลย ไม่เห็นไม่งั้นวุ่นวายนะครับโอเคครับแค่นี้แหละครับผม เดี๋ยวจะเป็นประเด็นดราม่านะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเลยนะครับว่าเอามาปล่อยจริงนะฮะ ที่นี่ก็เป็นลำห้วยธรรมชาตินะครับห่างจากหมู่บ้านมา ไกลพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเอามาปล่อยครับ ปล่อยให้เน้นเลย เดี๋ยวผมจะไปปล่อยตรงกอไผ่ตรงนี้นะครับมีกอไผ่อยู่ตรงนี้ ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ฝนตกแล้วนะครับนู่นทางนู่น ในเมืองนะครับ ฝั่งทางในเมืองน่าจะตกแล้ว อยู่ตามท้องไร่ท้องนาน่าจะมีอาหารให้เขา กินมากกว่านะครับ แล้วเขาก็จะได้ไม่กวน ไม่มารบกวน ในบ้านนะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ ติดลำห้วยนะครับ ตรงนี้เป็นกอไผ่นะครับ คงจะปล่อยตรงนี้แหละครับผม ให้เขาอยู่แถวนี้แหละฮะเดี๋ยวเขา จะไปหาที่อยู่ใหม่เขาเองนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเขาไปเขาเองฮะ หาทางออกไปเองนะดันออกมาแล้วครับ ห่างออกมาก่อนนะฮะ นี่ ออกมาแล้ว ไปไปไป ไปแล้วครับ ไปแล้ว ปล่อยจริงนะครับ <laughs> อย่าดราม่านะครับ ถ่ายให้เห็นแล้วนะครับว่าปล่อยจริงนะฮะ ไปแล้ว ไปแล้วครับ